สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ pick a card ใน topic ที่ว่าเลือกไพ่ทำนายรักนะคะ ก็คือ เขารักคุณไหม เออ นะ กองที่หนึ่งนะคะ ตลับเทียนหอมยูนิคอร์น กองที่สอง นี่ และกองที่สามนะคะ ตั้งสมาธิ นึกถึง โอเค น่าจะเลือกกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไปที่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ เขารักคุณไหม ใบแรกที่คุณได้นะคะ The Star นะคะ The Star แล้วก็ห้าไม้ นะคะ แล้วก็อะไรเอ่ย สี่ไม้นะคะ สี่ไม้ โอ้ แล้วก็ Hierophant นะคะ แพนจะแปลให้ฟัง อ่านให้ฟัง เออ ก็คือเขามองคุณว่าคุณเป็น The Star นะ เป็นคนที่มีความสดใสร่าเริง แล้วก็ดูดี มีบุคลิกที่เป็นแบบประทับใจอ่ะ อาจจะเป็นรัก at first sight ก็ได้นะ แบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบ โห แบบดูดีจังเลยอ่ะ อยากรู้จักอะไรประมาณเนี้ย แต่แบบ ขอใจแลกเบอร์โทร ขอโทร เบอร์โทรแลกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าไงอ่ะ คุณอาจจะดูมีออร่ามากๆ พอเขาเห็นครั้งแรกแล้วแบบ ปกติจะไม่เคย ยุ่งสุงสิงอะไรกับใครนะ ปกติใครเดินผ่านอะไรยังไงก็ไม่ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว ไม่มีความรู้สึก แต่อันนี้พอเห็นแล้วแบบ โอ้โห แบบที่แรกอาจจะไม่ได้สนใจ อาจจะกดกดโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ย แต่พอเห็นอะไรเดินแวบๆ โห อะไรประมาณนี้นะ เออ แล้วก็คือทีนี้เขาก็เกิดความสับสนนะสิ เฮ้ย ทำไมตัวเรามันถึงได้เป็นแบบนี้ ปกติแบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยอ่ะ นานมาแล้วอาจจะเคยรู้สึก แล้วตอนนี้ ก็เฉยชาไปแล้ว อาจจะเกิดความผิดหวังเมื่อในอดีตหรืออะไรมา ก็ไม่ได้รู้สึกกับอะไรแล้ว เพราะว่า พอรู้สึกไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไง ก็เดี๋ยวก็กลับมาเครียด แล้วก็บ้าเหมือนเดิมไง <laughs> ก็เลยไม่อยากคิด แต่พอมาครั้งนี้แล้วมันอดใจไม่ไหว คิดไปถึงขั้นไหนอะ เท่ากับว่าเท่าที่รู้นะ คุณกับเขาอะมีการพูดคุยกันแล้ว เนี่ย มีการประสานงานกันด้วย หรือประสานงาก็ไม่รู้นะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย แล้วก็มีการที่ว่า คุยกันแล้วไม่ค่อยถูกคอสักเท่าไหร่หลังจากที่ได้ได้รู้จักกันหรืออะไรประมาณนี้นะเขารู้สึกว่า พอเขา <coughs> คุยกับคุณมาสักระยะหนึ่งคนคนนี้เนี่ยเขามโนภาพไปถึงว่า เขาต้องการให้คุณอะเป็นคนที่มาอยู่ในชีวิตของเขานะ Four of Wands เนี่ยก็คือเป็นไพ่เนื้อคู่ก็ได้ หรือเป็นไพ่ที่เป็นแบบว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกัน อืม เป็น twin flame ยังได้เลยนะ twin flame soulmate เขารู้สึกได้ขนาดนั้นเนี่ยเขาจะไม่ชอบเลยนะ ที่เวลาใครเนี่ยมาห้อมล้อมคุณหรืออะไรยังไงเนี่ย สมมติว่าสมมติว่ามีคุณอยู่ในงานรื่นเริงหรืออะไรสักอย่างเนี่ย มีคนหมายปอง อยากที่จะมาขอเต้นรำกับคุณ เขาจะชิงเข้าไปทันทีเลยนะ ไปชิงเพื่อจะได้เต้นรำกับคุณ หรือก็คือเขาอยากที่จะเลือกคุณนั่นแหละ ไม่ให้ใครเข้ามาได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวคุณเลย เขาจะยอมไม่ได้ อืม แล้วตัวเขาเนี่ยคิดไกลไปขนาดนั้นว่ามองถึงอนาคต อยากที่จะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตแต่งงานนี่ไงไพ่พระอันเนี้ยก็คือพิธีกรรมในการแต่งงาน การได้อยู่คู่กันนี่มีพิธีรดน้ำสังข์การเข้าโบสถ์แล้วก็การจัดงานวิวาห์ในแบบของแต่ละประเทศหรืออะไรประมาณนี้นะ แล้วเขายังไงอีกอ่ะโห เขารู้สึกว่าคุณอ่ะ มีหุ่น คุณอาจจะเป็นคนที่มีผมสี สีทองหรือเปล่าไม่รู้ ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยผมยาว แล้วก็บางครั้งถ้าเวลาร้อนจะขมวดผมขึ้นนะ หรือไม่บางครั้งก็คืออาจจะตัดให้สั้นแต่พอก้าวได้ก็ได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นแบบ กระฉับกระเฉง ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาพิถีพิถันอะไรมากมาย อยากสวยเป็นแบบขี้เกียจก็สวยอะ่ะ ยิ่งขี้เกียจยิ่งสวยอะไรแบบนี้ทรงประมาณเนี้ย เออตื่นขึ้นมายียีหน่อยแล้วก็ไปได้แล้วนะ เขามองว่าคุณอะ เป็นอะไรที่ดึงดูดเขามาก ไม่ว่าจะเป็นเรือนร่างของคุณ หน้าอก สะโพก โดยเฉพาะบั้นท้าย เขามองได้ทะลุขนาดนั้นใช่ไหมเออ นี่ก็คือว่าเขา image ไปว่า เนี่ย ถ้าเขา ได้มี สิบแปด บวกกับคุณนะนะ โอ้โห เริ่มแรกเลยนะ คุณอาจจะต้องปลุกเร้าเขาก่อน เพราะคนคนนี้ชอบเป็นคนเข้าหา เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกก่อน แต่ในด้านความสัมพันธ์เนี่ย คือเขาต้องการให้คุณอะทำงานก่อนปลุกเร้าเขานะ แล้วก็อาจจะค่อยๆถอดชิ้นส่วน เขาจะเป็นคนถอดให้ ส่วนคุณน่ะก็มีหน้าที่ที่ทำให้เขาได้เกิด อารมณ์วาบหวามไปอย่างนี้นะ และหลังจากนั้นน่ะพอถอดเสร็จนะ เขาก็จะมองทุกอนูร่างกายของคุณ ตั้งแต่หน้าอกยันสะโพกแล้วก็ลงมาช่วงล่าง จนถึงจุดไคลแม็กซ์ของเขาอะที่เขาพึงพอใจ และหลังจากนั้นเขาก็จะดำเนินความสุขให้กับคุณเนี่ย นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ คุณดูดิภาพต่อเนื่องกันเลย เขาคนนี้นะ เขาจะเป็นคนที่ว่าเวลาอยู่เฉยๆนิ่งๆอะจะไม่ค่อยได้รู้สึก คุณอาจจะมองว่า เขาคงไม่เท่าไหร่หรอก แต่จริงๆแล้วเขายิ่งกว่าเท่าไหร่อีกนะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่เก็บกดไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ไพ่นางฟ้ามาบอกว่าอะไรอ่ะ ไพ่นางฟ้ามาบอกว่า deception เห็นไหม deception นั่นก็คือหืม someone is อะไรเนี่ย wearing a อะไรวะ <laughs> a face อะไรเนี่ย a face self mask in this relationship นะคะ อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เรียนมาน้อยป สี่ น่ะนะ deception ก็คือเขาใส่หน้ากากอ่ะ ใส่หน้ากากเขาหาคุณตลอดทั้งๆที่เขาอ่ะรู้สึกกับคุณเยอะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ประหม่ามากๆนะ และอีกอย่างเขาให้เกียรติคุณมากๆเลยอ่ะ เออเขาก็เลยไม่กล้า นี่ไง Getting to know each other นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยยังเรียนรู้กันไม่พอ นี่มันจะมีอีกหลาย ๆ ส่วนที่มาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าคนของคุณคนของเขาพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย มันจะต้องมีการได้เรียนรู้มากกว่านั้นอีกนะ แต่เท่าที่ดูอะนะ เขาให้เกียรติกับคุณมาก การที่เขาจะแสดงออกอะไรกับคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวัง เสมือนกับแบบว่าเขารักคุณแบบบูชาเลยอะหรือว่าคุณเป็นเสมือนพ่อแม่เขา เอ้ยไม่ใช่ ให้เกียรติมากๆนะ เออเคารพขนาดนั้นเลยนะ ใบไพ่ใบที่คุณได้นะคะ Angel of Balance นี่ไง นางฟ้าบอกบอก นางฟ้ามาบอกว่าให้คุณอะปรับ balance ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณสามารถทำได้ เขาก็สามารถทำได้นะ จงเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ต่อไป จะได้รับความสุขสดชื่น ก็เท่ากับว่าเขาอะรักคุณเยอะเลยอะไม่รักเขาจะคิดได้ไงว่าคุณอะเป็นเนื้อคู่ เขาอยากจะเป็นเนื้อคู่กับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม เขารู้สึกได้ขนาดนั้นนะคะ นี่อ่ะ abundance โอ้โห กองที่หนึ่งสุขสมหวังเลยนะคะ ความรักของคุณจะเกิดความสุขสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ abundance นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่สองนะคะ กองที่สอง อันไหนวะสำหรับผู้ที่เลือกอันนี้นะคะ กองที่สองอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะงง เออ กองที่สองนะคะ ใบแรกสี่ถ้วย ใบที่สองอะไรเนี่ย Page of Cup นะคะ แล้วก็ใบต่อมาก็คือ Seven of Swords อ่าแล้วก็ The Fool ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อ หรือเขาเนี่ยแหละ เขารู้สึกเบื่อเขารู้สึกเซ็ง เซ็งกับอะไรบางอย่างไม่รู้ น่าจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์น่ะ เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับแบบมันน่าจะมีอุปสรรคเยอะหรือเปล่า เออ มันมีอะไรหลายอย่างหรือเขาอะยังเป็นคนที่คิดมาก ยังยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมๆอยู่ก็ได้ เพราะว่าเจ็ดดาบมาบอกว่ามันมีเรื่องความหลังฝังใจที่ว่าอาจจะโดนแทงข้างหลัง หรือคนที่ไม่จริงจังกับเขาอะในความสัมพันธ์ทำให้เขาอะต้องเครียดหรือเคยผิดหวังเป็นแบบรุนแรงมาก่อน แล้วก็เบื่อเบื่อหน่ายความรักเบื่อหน่ายกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจจริง ๆ เขาเป็นคนที่ อยากที่มีความรักที่ดีแต่ไปเจอความรักที่มันเฮงซวยเออเขาก็เลยกลัวว่าถ้ามีความรักครั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยจะเจอความรักที่มาทำร้ายจิตใจเขาอีกหรือเปล่าเขาก็เลยเป็นแบบต้องเก็บซ่อนความรู้สึกมากๆแต่เท่าที่ดูนะ The Fool มาบอกว่าแต่ในการเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาเขาก็อยากที่จะมีความรักเหมือนกันเขาอยากที่จะมีความรักที่ดีไงเพราะว่าที่ผ่านมาเขาคงไปเจออย่างที่บอกการโกหกหลอกลวงการทำอะไรข้างหลังการไม่ซื่อสัตย์ นะคะมันเลยทำให้เขาเป็นความหลังฝังใจมาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะถามว่าเขาชอบกับคุณไหมหรือเขารักคุณไหม The Fool การเริ่มต้นเขาอยากเริ่มต้นใหม่ความรักที่ดีกับคุณนั่นแหละนะเพราะว่าความรักตรงนั้นน่ะเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ มีความเซ็กซี่แล้วก็เป็นอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าเขาจะมีความทุกข์หรือความหวาดระแวงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขามองว่าถ้ามีคุณอยู่เคียงข้างเนี่ยเขาจะไม่กลัวเลยเขาจะสามารถผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้ คุณมีความเซ็กซี่เหลือเกินในความมืดมนนั้นน่ะเขาอ่ะเห็นคุณแล้วมันทำให้เขา กลับมีความรู้สึกอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งหรือคนคนนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ว่ามีความเล่าร้อนในความรักนั่นแหละแต่ทีนี้ อย่างที่บอกทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปการที่เขาอยากมีความรักนั้น เขาอาจจะเป็นคนที่ ก่อนหน้านั้นน่ะ มีความสัมพันธ์ที่ว่า อาจจะมีความสัมพันธ์ซ้อน จึงทำให้เขาอ่ะพบเจอแต่คนที่หลอกลวงเขาก็ได้หรือตัวเขาเองนั่นแหละที่พยายามที่มีหน้ากากมีอะไรบอกคุณแต่บอกไม่หมดนะคะเท่าที่ดูเขาจะชอบคนที่มีเรือนร่างที่ มีหน้าอกที่ใหญ่แล้วก็สะโพกที่สวยนะคะ สะโพกที่มันมีความ balance กับเอวเนี่ยหน้าอกสามสิบหกเอวยี่สิบสี่สะโพกสามสิบแปดอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ชอบ ลักษณะที่ใส่เป็นพวก ซีทรู เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะ เขาเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างที่จะเบื่ออะไรมากๆเบื่อไม่ชอบอยู่อะไรนานๆทำอะไรซ้ำๆซากๆแต่เท่าที่รู้ เขาอยากไปต่อกับคุณนะเขามีความชอบคุณแต่ทีนี้เขายังไม่ค่อยมั่นใจว่าคุณน่ะจะรับความเป็นตัวตนของเขาได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความขี้เบื่อนะเบื่อหน่าย เบื่อง่าย แต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแต่เขาไม่ชอบอะไรที่ซ้ำๆซากๆหรือการพูดจาที่เป็นแบบว่า พูดแล้วไม่เข้าใจพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วย้ำคิดย้ำทำหรืออธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจเขาจะเบื่อเขาจะชอบมากเลยการที่ว่าพูดแล้วครั้งเดียวรู้เรื่องแล้วก็หันเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นไม่ต้องมาปักใจกับเรื่องที่มันแล้วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันพลาดไปแล้วหรือมันผิดไปแล้วก็ให้มันจบไปเริ่มต้นใหม่ เขาเป็นคนที่ว่า ชอบคนที่ สบายๆนะไม่ต้องซีเรียสหรือจริงจังมากไม่ใช่ว่าเป็นคนหล่อแหละแต่หมายถึงว่าอย่าไปซีเรียสกับชีวิตอะไรให้มันมากนักมันเครียดอืมชอบเป็นคนที่เป็นแบบ อะไรก็ได้ที่มันไม่ยุ่งยากจนเกินไปปล่อยชีวิตให้มันโฟล์ไป อย่าไปเคร่งเครียดมากนะมันจะทำให้ชีวิตกดดัน ไพ่นางฟ้านะคะ Chemistry Wedding นะคะ ก็เท่ากับว่าเขาอะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะเนี่ยเขาอยากจะมีช่วงเวลาที่อยู่ใกล้คุณความสัมพันธ์เนี้ยนะ เพราะมันอยู่ใกล้คุณแล้วมันรู้สึกแบบเสียวซ่านหรืออะไรเงี้ยก็คือเคมีมันตรงกันมันรู้สึกที่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกองนี้นะเออ ถึงขั้นขนาดที่ว่า wedding อ่ะถ้ายังไม่ wedding ก็คือคบกันไปยาวๆนานๆมีโอกาสที่จะได้ไปต่อกันนะคะ แล้วก็คาดหวังถึงความสัมพันธ์การได้แต่งงานกันแบบนี้นะคะอืม อ่า contract นะคะไพ่ใบสรุปของคุณ contract ก็คือสัญญาหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้คนคนนี้ต้องการได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์หรือเขาก็จะให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะเพราะเขาเป็นคนที่เป็นแบบว่า ชอบความถูกต้องเอออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าปิดบังซ่อนเร้นหรือแม้กระทั่ง ตัวเขาเองก็เถอะเขาก็ไม่ชอบทำอะไรอย่างนั้นเช่นกันนะคะ If you believe นะคะไพ่นางฟ้า นะคะ มาบอกว่า if you believe ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะโอเคจบแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อสำหรับผู้ที่เลือก เทียนหอมเนี่ยค่ะอันนี้กองที่สาม นะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้ก็คือ High Priestess นะคะ High Priestess ก็คือ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเขาดูไม่ออกว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่คุณเป็นยังไงคุณมีใครในความสัมพันธ์นี้นอกจากเขาอีกหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่เขาคนนี้เนี่ยเขาร้องขอนะมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลด้วยอยากได้ความรักที่ดีขอให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเขาซึ่งคนที่จะเข้ามานั้นต้องเป็นคนที่ดีจริงๆแล้วก็เขาก็ต้องเป็นคนดีด้วยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าร้องขอแต่สิ่งที่ดีๆแต่ตัวเองแย่เงี้ยก็ไม่มีทางหรอกที่จะได้นะเท่ากับว่าการที่เขามาพบเจอคุณอ่ะเขาต้องการพบเจอคนที่ดีแล้วก็คนที่ใช่เท่านั้นนะ และการที่ใครจะเข้าไปได้ก็ต้องเป็นคนในลักษณะแบบนั้นด้วย สี่เหรียญเขามองว่า คุณน่ะเป็นสมบัติอันล้ำค่าของเขา เขาอยากที่จะหวงแหนให้คุณอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีความสุขที่สุด เขามีความที่ว่า อยากได้คุณมาเป็นคู่รัก แต่เขาจะมีความหึงหวงมาก คนคนนี้เนี่ยจะไม่ปล่อยคุณให้ได้อยู่ตามลำพังหลังจากที่คุณและเขาได้ตกลงเป็นแฟนกัน เขาจะไม่ยอมเลยนะ คุณไปไหนเขาไปด้วย คุณนั่งไหนเขานั่งด้วย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ารำคาญชิบเป่งเลย อะไรวะเนี่ย มีแฟนหรือว่าอะไรกันแน่ ทำไมไม่ใส่กุญแจมือไปซะเลยล่ะ จะได้ไปไหนไปด้วยกัน แม้กระทั่งเวลาขับถ่าย อันนั้นก็เกินไปนะคะ เออ สิบ สิบอะไรเรา Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune มาบอกว่านี่แหละ คนคนนี้แหละนะคะ โชคชะตาได้ส่งมาแล้ว ทั้งส่งให้คุณแล้วก็เขาได้มาเจอกันในเวลาที่ใช่นะคะ ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาแล้ว แต่เวลาเนี้ย Wheel of Fortune ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เพราะ Wheel of Fortune นั่นคืออาจจะเป็นในอนาคตจะนานอีกเท่าไหร่ อันนี้ไม่สามารถบอกได้ รู้ได้ประมาณแค่นี้ เท่านี้ไปก่อนนะคะ โชคชะตานำพาให้ได้มาเจอกัน เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ด้วยความสุขด้วยตัวเองของคุณแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณรู้จักที่ดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตานะ เขาดูว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่กลิ่นกายหอม เวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นเป็นแบบมวลดอกไม้อ่ะพฤกษาอะไรเงี้ยกลิ่นเหมือนแบบอาบน้ำใหม่ๆสดชื่น อะไรประมาณนี้เขารู้สึกได้ขนาดนั้นเลยนะ เขาบอกว่าคุณอ่ะดูเหมือนกับแบบมีความสวยมาจากธรรมชาติสร้างมา ยิ่งไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยยิ่งสวยประทับใจมากๆเลย แรกๆเขาอาจจะมองคุณแค่เพื่อนนะ แต่มาตอนนี้คิดว่าเขาต้องการมากกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มาบ่งบอกว่า คุณรู้ไหมเขาชอบแอบส่องแอบมองคุณน่ะ เพราะว่าเขาส่องมองเสร็จเขาอาจจะมีความรู้สึกทางด้าน sex phone ก็ได้ แต่เขาจะไม่ทำแบบนั้นกับคุณ เขาแค่มองและเขารู้สึกได้ผ่านลำแสงของกล้องที่ส่องไป หรือตามโซเชียลที่เขามอง เขาช่างมีความสุขเหลือเกิน เวลาเขาเห็นคุณเขาจะ built in นะ บรรยากาศเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบ outdoor นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าคุณสวยจากธรรมชาตินี่ไง คุณมีรูปร่างที่สวยงาม ธรรมชาติสร้างสรรค์คุณมา ยิ่งเวลาคุณไม่ได้ใส่อะไรเนี่ย ยิ่งสวยสดใสมาก เขามองแล้วเขาเอ่อจินตนาการไปว่าเวลาคุณกับเขาอยู่ในสวนเนี่ย มันจะมีความดื่มด่ำกันมาก ใช่ไหมพื้นผิวของต้นหญ้าเนี่ยนะ มันจะมีความนุ่มนวล เขาจะถอดเสื้อผ้าคุณ แล้วเขาก็จะเอาร่างกายเขาอะนะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่ร้อนๆ เขาจะให้คุณอะเอาหลังเนี่ยแนบกับพื้นหญ้า ให้คุณได้สัมผัสถึงธรรมชาติ เพราะคุณเป็นคนที่มาจากธรรมชาติ และธรรมชาติสร้างสรรค์คุณให้สวยงาม เขาจะมีความเร่าร้อนกับคุณมากนะคะ แล้วเขาก็ต้องการที่จะ ปลดเปลื้องหรือว่าปล่อยความสุขเนี่ยให้เต็มที่แบบไม่มีสิ่งอะไรกีดกั้นเลยนะคะ ไพ่นางฟ้ามาบอกว่า it is safe for you to love มันปลอดภัยแล้วที่คุณจะรักนะคะ อืม มันปลอดภัยแล้วที่คุณจะรัก มันเป็นความรักที่ดี เพราะเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณ เพราะเขาปรารถนา เขามีการร้องขอ เขามีการไปมูเตลู เห็นไหมแพนบอกแล้วว่า reconciliation เขาอาจจะเป็นคนเก่าในชีวิตของคุณ หรือคนเก่าในอดีตชาติ เขาอยากกลับมาหาคุณ คนที่ใช่สำหรับเขาอ่ะ เขาร้องขอ เขาอาจจะเคยสาบานไว้กับหน้าต้นไทรเมื่อชาติที่แล้วว่าเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เจอคุณอีก คนที่เป็นเนื้อคู่กัน อย่างนี้ก็ได้นะ เออ เห็นไหม The Garden and the Gate คุณจะได้เจอคนที่ใช่ แล้วก็คุณจะได้อยู่กับความรักที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันเรียวมาก มันมีความสดชื่นและความสดใส คุณเป็นความรักที่ได้มาจากธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่มีอะไรเฟกนะ มันคือความสุขสดชื่น มันคุณดูภาพสิ เห็นไหม สีทองเหลืองอลามมันบ่งบอกถึงความอบอุ่น สีเขียวความสดชื่น สีชมพูความรักที่สดใส เบอร์สามสิบเกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนี้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย